สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เล็กจะมาเล่าประสบการณ์ของเล็กก็คือเล็กมาเรียนที่นี่ มาอยู่ที่นี่ถ้าจะถามว่า มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแล้วก็ยื่นเอกสารอะไรบ้างตอนที่ไปสมัครถ้าเป็นคนไทยอ่ะคือง่ายมากเลยก็ใช้สำเนาบัตรประชาชนของตัวเราแล้วก็ของพ่อของแม่ แล้วก็ สำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็รูปถ่ายของเรานั่นเองถ้าเราแบบจะเทียบโอนใช่ไหมแล้วก็ควรเอาวุธของเราไปยื่นตอนที่เราไปสมัครอะ ก็คือไม่ยุ่งยากเลยทุกคนก็ไปสมัครก็เราควรที่จะโทรถามว่า รับสมัครเดือนไหน เริ่มวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ที่เล็กรู้ก็คือรับสมัคร2รอบอะทุกคนก็คือ เดือนเมษาแล้วก็เดือนอีกเดือนหนึ่งอะเล็กจำไม่ได้ทุกคน แต่ว่ารู้แค่เดือนเมษาเท่านั้น ก็ เทียบโอนอ่ะก็เรียนแค่ปีเดียวใช่ที่เล็กรู้ก็เรียนแค่ปีเดียวเท่านั้น ก็จะถามว่ามีกฎอะไรไหมเรียนกศน.ก็คือไม่มีกฎอะไรมากมายก็สามารถย้อมสีผมได้แต่งตัวก็คือแต่งตัวให้เรียบร้อยก็ใส่เสื้อนักศึกษานั่นเองใช่ก็ถามว่าเข้ากี่โมงออกกี่โมงก็คือเข้า9โมงออก 11โมงก็คือประเด็นเลยก็คือมันต้องเก็บคะแนนกพช.ใช่ไหมก็คือสำนักงานกศน.เขาจะจัดงานแบบกิจกรรมให้เราไปร่วมก็คือ ที่เราไปร่วมอ่ะ ก็คือ จะได้กพช.คือแบบ ไม่10ชั่วโมงก็20ชั่วโมงก็ถ้าแบบจะเข้าค่ายลูกเสือก็ได้เยอะอยู่ใช่แต่ว่าเล็กไม่เคยได้ไปร่วมแบบเข้าค่ายลูกเสือก็ไปร่วมแค่แบบงานแบบไหว้ครูทอดกฐินลอยกระทงอะไรแบบเนี้ย คือแค่นั้นเองคือง่ายมากๆแต่ว่าเล็กอะไม่ใช่คนไทยใช่ไหมเล็กเป็นคนกัมพูชาก็สามารถเรียนได้ทุกคนไปสมัครแต่ว่าเล็กอะ กรณีของเล็กก็คือต้องมีคนรับรองใช่ไหมเพราะว่าเล็กเป็นคนกัมพูชา ต้องมีคนไทยรับรอง ก็เล็กมีพาสปอร์ตมีบัตร สีชมพูแต่ว่าครอบครัวเล็กก็มีทุกคนก็เล็กเอาบัตรของเล็กไปก็ถ่ายเอกสารเรียบร้อยของพ่อของแม่รูปถ่าย แล้วก็คนรับรองก็ต้องเอาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านแค่นั้นเองแล้วก็เราก็ไปยื่นเขาแล้วเขาจะให้ใบมากรอกใช่ไหมใบอะไรอะไรก็คือกรอกเสร็จก็ให้บัตรแบบบัตร ตอนนั้นเล็กก็อยู่ประถมใช่ไหมจะได้บัตรสีฟ้าตอนนี้เล็กก็อยู่ม.ต้นแล้วจะได้แบบสีเหลืองแต่ว่าอาจจะแบบแตกต่างกันนิดนึงตรงแบบที่แบบพื้นที่อื่นอะสถานที่อื่นเล็กก็ไม่รู้ว่ามันจะได้บัตรสีอะไรแต่ว่าเล็กตอนนี้เล็กได้บัตรสีเหลืองก็คือม.ต้นนั่นเองใช่ ก็ ก็ตอนที่เล็กอะเข้ามาเรียนที่นี่ใช่ไหมเล็กก็เคยเรียนที่ศูนย์หาชีวิตเด็กก็คือเล็กเรียนได้4 ปีมั้ง ก็ ฝึกอ่านฝึกเขียนก็จนแบบจนอ่านออกเขียนได้แต่ว่าอาจจะไม่แบบมากเท่าแบบคนไทยอะเนาะทุกคนก็สามารถก็อยู่บ้านเสร็จก็ ไปทำงานใช่ไหมก็รู้สึกว่าตอนถ้าแบบจะแบบ เล่าเรื่องแบบก่อนที่ไปเรียนน่ะก็คือทำงานใช่ไหมก็ จู่ๆจะนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยอยากเรียนอยากแบบ เป็นคนกัมพูชาอยากเป็นพยาบาลอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้แบบ แต่ว่าเราคิดว่าเอ้ยอยากเป็นก็คือต้องแบบศึกษาหาข้อมูลว่าเอ้ยมันต้องทำอะไรบ้างก็คือเขามันเป็นพยาบาลน่ะ พยาบาลไม่ได้อะทุกคนต้องแบบ อันนี้เล็กแบบรู้อะก็คือมันอาจจะไม่ได้มั้งเพราะว่าถ้าแบบวุฒิกศนของม.6 อะอาจจะเป็นแค่ได้แบบ เป็นผู้ช่วยพยาบาลใช่ก็เรียนแค่6 เดือนนะทุกคน เรียนแค่6 เดือนใช่ไหมแต่ว่า คือตอนนั้นอะเล็กก็แบบรู้สึกแบบนั้นก็ search หาแบบ ใน Facebook ว่าต้องใช้อันนี้อันนี้ก็คือต้อง มีวุฒิกศนสามารถเป็นแค่เป็นผู้ช่วยได้แล้ว เล็กก็รู้สึกแบบนั้นเล็กก็เลยโทรไปถามเขาว่า หนูเป็นคนกัมพูชาค่ะหนูสามารถ เรียนกศนได้ไหมเขาบอกว่าหนูอะมี บัตรไหมหรือว่าอะไรมาแบบถูกกฎหมายไหมเล็กก็บอกว่ามีค่ะแล้วเขาบอกว่าต้องมีคนรับรองก็คือ เล็กก็มีลุงที่รู้จักที่ทำงานก็ลุงอ่ะแกใจดีมากๆเล็กบอกว่า ลุงรับรองให้หนูไว้ไหมลุงก็บอกว่าได้ลุงก็ ไปส่งเราที่สำนักงานกศน ก็ลุงก็ใจดีมากๆที่ทำงานอ่ะลุงแบบเป็นเพื่อนร่วมงานใช่ไหมก็คือ ลุงแบบเป็นแบบคือใจดีอะทุกคนแต่ว่าก่อนที่เล็กจะไปเรียนที่ศูนย์เอกเล็กก็เคย ไปเรียนที่ อะไรนะ สุพรรณบุรีเล็กไปอยู่นั่นได้ประมาณ 4-5 ปีใช่เพราะว่าพ่อแม่ของเล็กอะทำงานอะไรนะเสาไฟฟ้าทุกคนมันเป็นแบบ ผลิตเสาไฟฟ้าเอาปูนมาใส่เป็นร่องอะเขาเรียกอะไรไม่รู้อันนี้เล็กก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนั้นเล็กก็ พ่อแม่ของเล็กอะพ่อของเล็กโดยเฉพาะพ่อของเล็กเลยก็ชอบซื้ออะไรนะตารางกอไก่หอไข่สระอะไรแบบเนี้ยมาติดไว้เล็กก็เลยแบบ พ่อบังคับเลยต้องให้อ่านเล็กก็อ่านใช่ไหมเล็กก็ฝึกไปด้วยอ่านไปด้วยนั่นอะเล็กมาใหม่ๆใช่ไหมมาที่สุพรรณอะเล็กไม่สามารถ ฟังภาษาไทยออกเลย คืองงมากคือพูดอะไรอะ งงเลยแบบตอนเขาพูดมาก็ถามแม่แม่ก็รู้มั่งไม่รู้มั่ง แล้วก็จะถามแม่ว่าผักบุ้งมันเรียกอะไรลำไยเขาเรียกอะไรแบบเนี้ยแม่ก็บอกแต่ว่าตอนนั้น เพื่อนแบบ อยู่ห้องใช่ไหมตอนนั้นมันเป็นห้องอ่ะมันเป็นโรงงานอ่ะ ก็ ไปซื้อโทรทัศน์ของเขามาดูการ์ตูนดูหนังอะไรแบบเนี้ยตอนแรกอะมันไม่รู้หรอกเพราะว่าดูไปแบบ สนุกกับมันอ่ะก็เลยรู้สึกว่า ดูไปนานๆมันก็เข้าสมองเลยมันแบบมันพูดได้มันฟังออกเลยคือไม่ต้องแปลมันเลยเขาแบบถ้าถามว่าไปกินข้าวอะไรแบบเนี้ยกินข้าวยังก็คือไม่ต้องแปลกลับเป็นเขมรนะคือเข้าใจในแบบของมันเลย คือตอนนั้นก็ มันสุพรรณรู้มันก็แบบ เป็นที่นาอะไรแบบเนี้ยเล็กก็ชอบไปตกปลาไปหาปลาใช่ไหม คือไปกับพี่ชายคือประเด็นเลยคือไปจับปลาแล้วก็ไปเล่นว่าวอะทุกคนคือแบบ คือสนุกมากเล่นว่าวอะแล้วก็แบบ เล็กเก็บตังค์ก็เก็บตังค์ซื้อว่าวเองใช่ไหมก็ คือแบบแม่ให้แบบ20 บาทอะไรแบบเนี้ยเล็กก็เก็บออม แบบอะไรที่เล็กอยากได้อะไม่ต้องขอแม่แล้วมันดีตรงนี้แหละ คืออยู่นั่นคือสนุกสนุกจริงๆแล้วก็กลับบ้านแล้วก็มา ที่ ที่เล็กอยู่ปัจจุบันเพราะว่าพี่ชายของเล็กมาอยู่นี่ พี่ชายคนโตอะเนาะ ก็มาแบบไปไหนอะไรแบบเนี้ย ก็แบบ ต้องหาที่เรียนก่อนเลยคือประเด็นคือต้องหาที่เรียนอยู่สุพรรณก็เรียนที่นี่ก็เรียน ก็อยู่สุพรรณก็เคยเข้าโรงเรียนแบบ พัฒนาเด็กแบบก่อนที่จะเข้าโรงเรียนรัฐอะแต่ว่าเล็กต้องเอาแบบบัตร ประชาชนอะไรแบบเนี้ยเล็กไม่มีก็เลยไม่ได้แบบเรียนต่อที่สุพรรณก็เรียนฝึกอ่านฝึกเขียนที่บ้านนั่นเองก็คือ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีใจก็คือได้มาเรียนกศนใช่ไหมก็ อยากได้ความรู้เพิ่มเติมแบบศึกษาหาแบบความรู้อ่ะก็ แค่นี้เองก็ มันไม่ยากเลยที่จะมาเรียนกศนคือง่ายจริงๆทุกคนถ้าแบบ อยากเรียนก็ไปสมัครที่สำนักงานเขาได้เลยคือสบาย <laughs> คือไม่ต้องคิดอะไรมากมายตอนนั้นคือเล็กกังวลใช่ไหมแต่ว่าทุกคนไม่ต้องกังวล คือแบบไปสมัครได้เลยคือง่ายมากๆ คือไม่มีอะไรแล้วเล็กก็ขอตัวก่อนนะคะ ถ้าแบบชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เล็กด้วยเป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะทุกคนตอนนี้ไปละบ๊ายบาย